สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ ตะลงลาวพัฒนา ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ มื้อนี้วันที่ 12 วันแม่ วันแห่งความรักต่อแม่นะคะ คุณผู้ชม แสดงความรักต่อแม่ในวันนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็ขอให้แม่ๆ ทุกท่านนะคะ จงมีสุขภาพแข็งแรง มีความรักที่อบอุ่นกับลูกกับเต้าทุกคนนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ จินตนากะบ่มีหยังสิฝากคุณผู้ชมค่ะ นอกจากลาวพัฒนารวมเซียนมาฝากให้ค่ะ มื้อนี้ขอให้หมานๆ ในวันแม่กันเด้อค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วก็ขอให้หมานให้ปังกันค่ะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ คุณผู้ชม แนวทางนะคะ คุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนให้เพลินเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นแนวทางจากการคำนวณค่ะ คุณผู้ชม ให้ระมัดระวังค่ะ การดูนะคะ ดูให้เพลิดเพลิน ต้นหยังเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม มาพักอยู่รีสอร์ทค่ะ คุณผู้ชม พอ แต่ว่าต้นหยังเหนียว นี่ละของแท้ที่นี่
อันนี้
นี่เบี้ยมันนะพ่อ
โอ้ นาทีเดียว
ที่เราไปหยิบมานะคะ โอ้ย ถูกใจแฮงหลาย
เอาเมือให้ลาว เจ้าของน่ะเอาเมือให้ลาว มันเอาขึ้นเครื่องบ่ได้
มาเอาขึ้นเครื่องบ่ได้
เอามาเน้นต้นไม้โบราณค่ะคุณผู้ชม
ใส่รถเก๋งเมือ
เอาค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนากะเป็นสื่อกลางนะคะ คุณผู้ชม นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ต้นไม้งามหลายค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม มีเข้าอยู่ มีของมาดามสามตัวโตดเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของเซียนสกลนะคะ 84 ค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดรหรือเซียนกุดจับนะคะ คุณผู้ชม ก็เข้าคือกันนะคะเนาะ เอามางวดนี้ตามต่อค่ะ คุณผู้ชมว่าจะเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเพิ่นให้มานะคะ บรรยากาศร่มรื่นยามมื้อเช้าค่ะ คุณผู้ชม ไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ ไปดูแนวทางด้วยกันค่ะ ของวันที่ 12 สิงหาคม 2567 วันแม่แห่งชาติวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้มันๆ ปังๆ ทุกคน จินตนาขอขอบพระคุณค่ะ แนวทางจากเซียนต่างๆ ทุกๆ เซียนนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้ปังค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะ มาดามคำนวณนะคะ วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ มาดามให้มาวิ่ง 6 กับ 8 ค่ะ จับคู่ 61 81 62 82 63 83 แล้วก็เบิ้ลกันไว้ค่ะคุณผู้ชม 66 88 ค่ะ ตัวเน้น 61 81 63 83 เป็นตัวเน้นสำหรับสองตัวเนาะค่ะ สามตัวก็ 681 682 683 แล้วก็ 668 เพิ่นเน้นให้ 681 กับ 683 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ นะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งของงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วค่ะ มาดามให้มาสามตัว สามตัวโต๊ดค่ะคุณผู้ชม เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ งวดที่แล้วค่ะ ผลออก 431 นะคะ ของเพิ่นให้มา 134 ค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อค่ะ นะคะ ของมาดามคำนวณ แล้วก็ของเซียนสกลนะคะ เซียนสกลคนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบ่ได้ตั้งขากล้องค่ะ วางอยู่ข้างล่างตรงที่พักเนาะค่ะ คุณผู้ชม กะสั่นๆ จักหน่อยนะคะ อดสาเอาก่อนนะคะ คุณผู้ชม มันบ่สะดวกคืออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ แนวทางของเซียนสกลนะคะ เพิ่นให้มามื้อนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 0 ค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 0 ตัววิน 5 กับ 0 วินกับ 8 6 7 4 0 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สองตัวค่ะ คุณผู้ชม สองตัวเด่นๆ มี 58 57 56 แล้วก็ 54 ค่ะ สำหรับตัวรอง รองตัวเด่นนะคะ คุณผู้ชม มี 06 08 แล้วก็ 07 ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ 658 857 756 แล้วก็กันสองตัวค่ะ คุณผู้ชม กันเบิ้ล แล้วก็ 50 55 แล้วก็ 00 ค่ะ แคปหน้าจอของเซียนสกลเด้อค่ะ งวดที่แล้วของเซียนสกลก็เข้านะคะ เข้าที่ 84 ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ของงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ตามต่อเด้อค่ะ เซียนสกลให้มานะคะเนาะ ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนให้เพลินเด้อค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปต่อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปจินตนาไปต่อเนาะค่ะ ของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชงวดที่แล้วปู่หลุดไปค่ะ คุณผู้ชม ของปู่โคราชหลุดนะคะ ผลออก 84 แล้วก็ 31 นะคะ แล้วก็ปู่กะตัวเด่นตัวรูดก็ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ของปู่เดินดีมาห้าหกงวดเนาะค่ะ ต่อกันเลยนะคะ คุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ ปู่ให้มา 4 กับ 5 เป็นตัววิ่งค่ะ เน้นที่ 5 นะคะ แล้วก็จับคู่ให้ 23 43 63 25 45 65 27 47 67 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไปเบิ่งค่ะคุณผู้ชม แนวทางของวันแม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันแม่มื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนค่ะ แล้วก็นะคะคุณผู้ชม ของงวดที่แล้วนะคะ ปู่โคราชให้มาหลุดไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปต่อเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชม ไปต่อที่ของจินตนาเองค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 25 34 26 25 เอ้ย 35 26 35 27 36 16 แล้วก็ 17 ค่ะคุณผู้ชม สามตัวให้ 427 แล้วก็ 435 ค่ะ นะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ เบิ่งให้ม่วนให้เพลิน งวดที่แล้วจินตนาจับคู่ให้บ่ถูกค่ะคุณผู้ชม แต่ตัววิ่งเนี่ยได้ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 3 เนาะค่ะ ผ่านอยู่ ผ่านแต่ตัววิ่งนะคะ ส่วนตัวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ลุยหน้าลุยหลัง มือใหม่ค่ะคุณผู้ชม ยังบ่คล่องเนาะค่ะ แล้วก็เอาเลขความฝันมาฝากคุณผู้ชม ตีความเลขความฝันผิดค่ะ นะคะ โลงศพสองโลงว่าซั่น โอ้ย แต่กับเพิ่นก็ตายอีหลีค่ะคุณผู้ชม จินตนาฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตไหมคะ เนาะค่ะ ก็เลยตีเป็นเลข 42 ไหมคะ จริงๆ เป็น 84 เนาะ อ๋อ ก็ 4 คือเก่าค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ขอให้หมานให้ปังทุกคน <coughs> ขออภัยค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้หมานให้ปังให้โชคดี วันนี้ให้คุณแม่ทุกท่านจงสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจ แล้วก็โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ